สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนลนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม อาจจะย้อนแสงสักหน่อยหนึ่งนะ เรามาอยู่กันที่แปลง ข้าวนะครับผมซิโต้เจ้าแปดนะครับ มันเป็นพันธุ์ขยายนะ ไม่ใช่พันธุ์แท้ผมบอกไว้ก่อนนะครับผม เป็นพันธุ์ขยายจากบริษัทสอบุญรวมนะครับ ที่เขาตีตากระสอบมา โดยเอกสารที่เขากำกับมาจะเขียนว่า 51 แล้วก็วงเล็บ 61 นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามัน ผสมกันยังไงอะไรยังไง แต่ผมบอกไว้ก่อนนะ ก่อนจะเข้าเรื่องกันวันนี้นะครับผมจะบอกไว้ก่อนว่า ข้าวเนี่ยที่ผมทำเนี่ยในรุ่นนี้เห็นพี่น้องเกษตรกรถามนะครับ หลายคนเลยนะครับผม ท่านลอง stop วิดีโอแล้วลองนับเม็ดดูนะครับผมไม่แนะนำนะครับผม รวงยาวมากเลยนะเนี่ยรวงยาว ยาวแบบว่าประเภทแบบยาวโหยาวเกือบถึงศอกอะ รวงยาวรวงใหญ่มาก แต่เมล็ดนะครับผม มีเฉลี่ยไม่ถึง100เมล็ดนะครับผม เป็นข้าวที่ผมไม่แนะนำให้ทำนะ ลองคิดง่ายๆ ถ้าพี่น้องเกษตรกรทำนะครับผม แล้วดูแลไม่ทั่วถึง ปุ๋ยไม่ถึงยาไม่ถึงเกิดเป็นโรคกระทบโรคขึ้นมานะครับ ถ้ามันเหลือแค่20หรือ30เมล็ดเจ๊งนะครับผมเจ๊ง ผมว่าไม่ตอบโจทย์ ผมไม่แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรทำนะสำหรับรุ่นนี้นะครับผมบางท่านบอกว่าโหทำได้เกินไร่เกินนา ผมบอกเลยว่าผมค่อนข้างที่จะ ชอบการพรมปุ๋ย ผมจะบอกเสมอนะครับ การทำนาเนี่ยหลักการสำคัญคือการพรมปุ๋ย แล้วก็มีเกษตรกรหลายคนนะครับที่ บอกว่าผมใส่ปุ๋ยเยอะเนี่ย ได้แค่ค่าต้นทุน ไม่คุ้มหรอก แต่ผมขอถามหน่อยนะครับผมที่ผมใส่ปุ๋ยเยอะเนี่ยผมไม่ได้ใส่ครั้งละครึ่งลูกนะครับผมใส่ครั้งละ10กิโล15กิโล20กิโลนะครับผม ตามความบางหนาบางของข้าวนะ ผมไม่ได้ว่าไปขนใส่ครั้งละครึ่งกระสอบปุ๋ยแต่ละครั้งนะ อย่างนั้นอ่ะเจ๊งนะครับผม ก็คือเฉลี่ยแล้วนะครับผมในการ ใส่ปุ๋ยในหนึ่งรุ่นเนี่ยยันเก็บเกี่ยวเนี่ย ผมใส่ปุ๋ยเพียง50กิโลกรัมเท่านั้นนะครับผม40-50กิโลกรัมอย่างรุ่นนี้ผมใส่แค่40กิโลกรัมนะ ไม่ถึง50ดีด้วย เพราะว่า มันอากาศมันได้นะครับ แล้วก็แทบไม่ต้องพรมเลยสำหรับปุ๋ยนะ แทบไม่ต้องพรมเลยก็คือใส่รุ่นแรก10กิโลนะครับผม30 00รุ่นที่2ผมใส่20กิโลรวมกับรุ่นแรกก็เป็น30กิโลนะครับแล้วก็รุ่นสุดท้ายผมใส่10กิโลต่อไร่นะครับผมก็คือ15 15 15นะครับแต่ความเป็นจริงอ่ะผมใส่ไม่ถึง10กิโลด้วย นะครับแต่มันจะพูดแต่ถ้าผมพูดว่าผมใส่5กิโลต่อไร่มันก็จะฟังดูไม่น่าเชื่อถือนะแต่ในความเป็นจริงอ่ะผมใส่ประมาณนั้นจริงๆนะครับผมแต่เพื่อความสบายใจนะครับผมพี่น้องเกษตรกรหลายคนผมก็เลย บางรุ่นอ่ะถ้าข้าวมันหนาๆนะครับผมข้าวมันหนาๆผมก็อาจจะใส่ถึง10กิโลต่อไร่ผมบอกแล้วว่ารุ่นสุดท้ายอ่ะ มันเป็นเพียง สูตรรับรวงรับแป้งนะครับผมก็ให้ดูอย่างรวงข้าวเนี่ยอย่างเนี้ยครับผมเห็นไหมข้าวรวงนิดเดียวนะครับผมข้าวรวงนิดเดียว เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่เยอะแยะนะครับผมไม่ใช่มันสำปะหลังนะครับผม ตรงนี้ สำหรับการนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้จริงๆผมจะมาพูดเกี่ยวกับ การกำจัดหญ้านะแต่ก็มาไกลเหมือนกันโอเคขอวกเข้าไปเรื่องการกำจัดหญ้าเดี๋ยวการใส่ปุ๋ยทำคลิปให้ต่างหากนะครับผม การกำจัดหญ้าเนี่ยผมมีหลักการง่ายๆอยู่แค่2วิธีนะครับผมวิธีที่1ก็คือการพ่นยา คุมเลนนะครับผมแล้วก็วิธีที่2ก็คือการพ่นยาคุมค่า การพ่นยาคุมเลนนะครับผม ยี่ห้อยาคุมเลนเนี่ยผมจะให้บอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้ตามผมก็ได้นะให้ใช้ยี่ห้อที่มันราคาค่อนข้างสูงนะครับบอกกับร้านค้าว่าหน่อไม่หงิกเอาแบบหน่อไม่หงิกเอาอย่างดีนะครับผม ส่วนยาคุมค่าเนี่ย ให้นำของผมไปใช้ได้เลยก็คือพอลาโดนะครับผม1ขวด ผสมกับ บิตโต้20นะครับ1ซองใช้ได้ประมาณ 3-5 ไร่คำว่า 3-5 ไร่เนี่ยคือถ้าพื้นที่ใดนะครับหญ้ามันเยอะๆเนี่ยเราก็อาจจะใช้3ไร่ แต่ถ้าพื้นที่ใดหญ้าไม่ค่อยมีนะครับผมก็ใช้ 5 ไร่นะครับก็ให้พี่น้องเกษตรกรนะครับผมจะบอกเลยว่าเราต้องลดต้นทุนให้ตรงจุดนะครับบางคนเนี่ย เลือกที่จะไปเก็บกันตอนท้ายนะครับก็คือพอหญ้าเหลือเนี่ย บางคนไม่เห็นต้นหญ้าหรอกเอาพูดงี้เอาพูดตามความจริงเลยนะครับผมลองคิดตามผม หรือว่าใครกำลังหว่านอยู่ลองไปดูได้เลยนะครับช่วง10วันแรกเนี่ยท่านมองหาหญ้าไม่เจอหรอกในพื้นดินอ่ะเพราะหญ้ามันต้นแค่นี้นะครับผมเราจะเห็นหญ้าจริงๆตอนไหนตอนใส่ปุ๋ยรุ่นแรก พอเราใส่ปุ๋ยรุ่นแรกนะหญ้าเขาได้ปุ๋ยเนี่ยเขาเจริญเติบโตเร็วกว่าข้าวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าวงจรชีวิตเขาอายุเขาจะต้องออกดอกเร็วกว่าข้าวออกรวงแน่นอน นะครับ เขาก็จะแตกกอแล้วก็จะเร่งกินปุ๋ยเราใส่ปุ๋ยไปข้าวมันก็จะเบียดเบียนเขาเนี่ยแล้วไอ้ต้นที่เราไม่เห็นน่ะอีกเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นต้นที่มันอยู่ในนาข้าวมันก็จะพึบขึ้นมาพร้อมกันในทางที่ดีเนี่ย ท่านต้องพ่น ตามที่ผมบอกนะครับผมต้องเก็บให้หมดเห็นไม่เห็นต้องฉีดไว้ก่อน สูตรแรกนะครับผมสูตรที่1คือพ่นยาคุมเลนเนี่ย ให้พ่น ตอนหลังจากหว่านข้าวได้2วันนะครับผมก็คือวันที่3เอาง่ายๆก็คือหว่านข้าววันที่1ขอดน้ำวันที่2นะครับผมแล้วก็พ่นยาคุมเลนครั้งที่3หว่านแห้งใช้ได้เหมือนกันหว่านแห้งก็จะเป็นยาเหลืองเนาะที่เขาใช้กันยาเหลืองสำหรับคุมวัชพืชงอกก็หลังจากที่เราคาดดินเสร็จอะไรเสร็จ ก็พ่นได้เลยนะครับผม ส่วนน้ำหว่านตมนี่ก็ให้เป็นวันที่3นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือพ่นยาคุมค่าเนี่ยสำคัญผมจะพ่นช่วงที่อายุ10วันนะครับก็ใช้โพลาโดกับบิโต้เนี่ยครับผมผสมกันใช้5ไร่นะสำหรับตัวผมเองอ่ะผมก็พ่นนะครับผม อายุ10วันอายุ11นะครับปล่อยไว้1วันไม่ต้องมาทำอะไรมันพอวันที่12เอาน้ำเข้า เอาเข้าให้เยอะๆนะครับผมเข้าให้ร้อยปากบรดเลยเพราะว่าข้อดีของ สูตรยาที่ผมบอกเนี่ยมันจะไม่กระทบ นะครับผมเขาจะไม่กระทบ เขาจะไม่กระทบต่อข้าวนะครับ ข้าวจะเจริญเติบโตได้ต่อเนื่อง ผมก็จะใส่ปุ๋ยวันที่14นะครับ อัดน้ำวันที่12 13น้ำนิ่ง14ผมหว่านปุ๋ยเลย นะครับ ตามนี้นะครับเราย้อนมานะครับ กรณี ที่ จะเก็บหญ้าพี่น้องเกษตรกรหลายคนถามผมมา เยอะนะครับผมว่า ใช้ยาอะไรเก็บหญ้าผมจะบอกณจุดนี้นะครับ ผมไม่แนะนำให้เก็บเพราะส่วนตัวผมไม่เคยเก็บ ถ้ามันรอดจากที่เรา พ่นแล้วนะครับผม เก็บแล้วปล่อยมัน มันไม่เยอะหรอกครับแต่ถ้ากรณีที่ว่ามันเยอะจริงๆอ่ะผมจะแนะนำให้ตัดใบนะครับเราทำอะไรไม่ได้มากเนี่ยอย่างเห็นเนี่ยก็จะมีสโหนอยู่เห็นไหมครับผม1ต้น2ต้นมันก็จะบางๆมันก็จะเหลือไม่เยอะนะยังไงมันก็เหลือนะครับผมอันนี้พุ่มพวงเนี่ยนายาลิเกเนี่ยครับผมที่รู้จักกันเนี่ยเห็นไหมครับหญ้าดอกดำแต่มันก็จะมีน้อยๆนะครับน้อยๆมีทีหนึ่ง นานๆเจอต้นหนึ่ง เราต้องพ่นนะครับทุกครั้งนะผมบอกไว้ก่อนนะครับแล้วผมไม่แนะนำให้เก็บหญ้าถ้าเราเก็บหญ้ามันจะมีข้อเสียตามมานะครับข้อเสียอะไร มันจะไปกระทบนะครับถึงข้าว รุ่นนะครับ ตอนที่ว่าตอนตั้งท้องอ่ะ พอออกเมล็ดเนี่ยข้าวที่ว่ามันเซลล์มันไม่สมบูรณ์แล้วเนี่ยมันโดนผลกระทบจากยาฆ่าหญ้านะที่เราเก็บอ่ะ ให้นึกภาพนะครับผมต้นหญ้าเนี่ยมันต้องแก่กว่าข้าวอยู่แล้วใช่ไหม ต้นมันจะต้องใหญ่ตอนที่เราเก็บเนี่ย ต้นข้าวเนี่ยยังต้นเล็กอยู่เลยและเราใช้ปริมาณยาที่เข้มข้นด้วย หญ้านะครับผมมันก็เป็นหญ้าห่างๆกับข้าวนี่แหละ แล้วคิดเหรอว่าข้าวมันจะไม่กระทบเลยอ่ะถ้าหญ้ามันถึงกับตายเลยนะ หญ้าข้าวไม่โตครับผมเลยไม่ค่อยแนะนำนะและผมก็ไม่คิดที่จะเก็บด้วยถ้ามันรอดก็คือมันรอดเพราะความสะเพร่าของเราเอง นะครับเราต้องเก็บให้เอี่ยม10 วันเนี่ยทุกอย่างต้องจบนะเราจะได้ไม่กังวล หลายคนก็ไป โฟกัสนะครับผม ผิดนะโฟกัสผิดยังไงไปโฟกัสประหยัดต้นทุนนะครับ เลือกที่จะเก็บเป็นบางกลุ่มเองมองไม่เห็นหญ้าไม่ฉีดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เสียโอกาสแต่ค่าปุ๋ยที่เราพ่นอ่ะ บางครั้งอ่ะ ต้นทุนเนี่ยมากกว่าค่ายาเราอีกนะครับและปุ๋ยที่เราหว่านไปเนี่ย หญ้าไปกินสัก 50% และ 60% และข้าว กินไม่ทันแน่นอน ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมการเก็บหญ้าผมไม่แนะนำนะสำหรับช่องผมแต่ถ้าใครอยากได้ตัวยาจริงๆนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องไปศึกษา จาก คนใกล้ตัวนะครับผมหรือว่าคนที่ว่าเขาเก่งๆเรื่องการเก็บหญ้าแต่ถ้าใครมาถามผมไม่แนะนำอยู่แล้วเนาะและผมก็ไม่เคยเก็บอยู่แล้วนะครับผมเรื่องหญ้า นะครับตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม การกำจัดวัชพืชในนาข้าวครับผมสวัสดีครับ